นี่ค่ะ การปลูกต้นไม้ในกระถางนะคะ ต้นน้อยหน่า ติดลูกด้วยนะคะ มีลูกด้วยนะคะนี่ กระถางก็เป็นกระถางต้นไม้ธรรมดา กระถางมังกรค่ะ นี่ค่ะ แรกๆเนี่ยมีดอกแต่มันจะร่วงมันไม่ค่อยติดดอก แต่เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้นะคะทำเองผสมกับน้ำรดต้นไม้ มันก็จะติดดอกค่ะ ติดลูกค่ะ แล้วก็จะไม่ร่วง นี่ค่ะ ต้นมะกรูด ปลูกต้นเดียวนะคะ คนผ่านไปผ่านมาขอไปทำกับข้าวได้เลยนะคะ นี่ค่ะ กระถาง ต้นน้อยหน่านะคะ เห็นไหมคะ ติดลูกด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถปลูกต้นไม้ในกระถางได้นะคะ แต่ว่าเราต้องผสมดินดีๆนะคะ ในการค่ะแล้วก็ถ้าเกิดมีหนอนผีเสื้อ มีมดขึ้นไปเงี้ย เราก็ใช้น้ำผสมกับน้ำยาล้างชาม แล้วก็ผสมนม เพื่อให้มันเกาะใบเวลาที่เราฉีดอะค่ะ รับรองค่ะ แก้ปัญหาเรื่องมดเรื่องหนอนผีเสื้อได้นะคะ อันนี้ทดลองแล้วนะคะ นี่ดูค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะกินใบเป็นแบบนี้ค่ะ